ทำไมคนรวยถึงยิ่งรวยขึ้น แต่คนจนกลับยิ่งจนลง ฟังผมอธิบายเรื่องเงินเฟ้อแล้วคุณจะเข้าใจว่าเงินจริง ๆ คืออะไร ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคน 100 คน แต่ละคนมีเงิน 100,000 บาท รวมทั้งหมด 10 ล้านบาท ผู้ใหญ่บ้านเปิดร้านขายขนมปัง ขายชิ้นละ 100 บาท อยู่มาวันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านแอบพิมพ์ธนบัตรเพิ่ม 100 ล้านบาท แต่แทนที่จะเอาไปใช้เอง เขากลับไปหาน้องเขยกับลูกพี่ลูกน้อง ปล่อยกู้ให้คนละ 30 ล้านบาท เพื่อให้เริ่มทำธุรกิจ โดยคิดดอกเบี้ยต่ำมาก น้องเขยเอาเงินไปกว้านซื้อแป้งสาลีทั้งหมู่บ้าน ส่วนลูกพี่ลูกน้องเอาเงินไปซื้อที่ดินดีๆทั้งหมู่บ้าน 1 เดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ราคาขนมปังขึ้นเป็น 200 บาท แป้งสาลีแพงขึ้น 3 เท่า ราคาที่ดินเพิ่มขึ้น 5 เท่า ทุกคนบ่นว่าเกิดเงินเฟ้อรุนแรง แต่ลองดูให้ดีว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนพิมพ์เงิน ใครใช้เงินก่อนคนนั้นได้ประโยชน์ก่อน น้องเขยกว้านซื้อแป้งไว้ แล้วผูกขาดการตั้งราคา ลูกพี่ลูกน้องซื้อที่ดิน มูลค่าทรัพย์สินของเขาก็เพิ่มขึ้นทันที แต่เงินเดือนของชาวบ้านอีก 97 คน กลับไม่เพิ่มเลยสักบาท กำลังซื้อของพวกเขาลดลงครึ่งหนึ่ง นี่แหละคือความลับข้อแรกของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อคือการกระจายความมั่งคั่งใหม่จากคนจนไปสู่คนรวย จากคนที่รู้ตัวช้าที่สุดไปจนถึงคนที่อยู่บนสุดของหมู่บ้าน แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว ชาวบ้านเริ่มโกรธและพากันเรียกร้องให้ผู้ใหญ่บ้านขึ้นเงินเดือน ผู้ใหญ่บ้านยอมตกลง และเงินเดือนของทุกคนเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ชาวบ้านดีใจอยู่ได้แค่วันเดียว แล้วก็พบว่าราคาขนมปังเพิ่มขึ้นเป็น3เท่า ไส้กรอกแพงขึ้น4เท่า ข้าวเกลือน้ำปลาก็พุ่งราคาขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะต้นทุนแรงงานเพิ่มขึ้น ราคาขนมปังก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย นี่เรียกว่าเงินเฟ้อที่ถูกดันด้วยค่าจ้าง ในขณะเดียวกัน ลุงบีก็ฉลาดมาก เขาไปกู้เงิน 10,000 บาท ด้วยดอกเบี้ยปีละ 10%แล้วนำเงินนั้นไปซื้อวัว1ตัว 1 ปีผ่านไป ราคาวัวเพิ่มเป็น 20,000 บาท เขาคืนเงิน 11,000 บาท กำไรสุทธิ 9,000 บาท ลุงบีค้นพบความลับข้อที่ 2 ของเงินเฟ้อ คือหนี้จะถูกทำให้เล็กลงในช่วงเงินเฟ้อ และคนที่กู้เงินเพื่อนำไปซื้อทรัพย์สินที่จับต้องได้ จะเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ที่สุด แต่ลุงซีบ้านข้างๆกลับตกอยู่ในความลำบาก เขาเคยเก็บออมได้ 100,000 บาทไว้ใช้ตอนแก่ เป็นเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต แล้วซ่อนไว้ใต้เตียง พอเกิดเงินเฟ้อ เงินก้อนนั้นซื้อขนมปังได้แค่ 250 ก้อน แทนที่จะซื้อได้ 1,000 ก้อนเหมือนก่อนหน้า ทรัพย์สินของเขาหายไป 75%ของพลังซื้อ บทเรียนของลุงซีคือ ความลับข้อที่ 3 ของเงินเฟ้อ เงินสดคือเหยื่อที่ใหญ่ที่สุดของเงินเฟ้อ และการเก็บเงินสดก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายแบบช้าๆ ในตอนนั้นมีนักเศรษฐศาสตร์เดินทางมาที่หมู่บ้าน แล้วเขาให้เหตุผลว่าเงินเฟ้อในระดับพอเหมาะนั้นเป็นเรื่องดี ชาวบ้านได้ยินก็แทบอยากรุมตีเขา นักเศรษฐศาสตร์อธิบายว่าลองคิดดูให้ดี ถ้าไม่มีเงินเฟ้อหรือแย่กว่านั้นคือเกิดเงินฝืด ถ้าทุกอย่างยิ่งวันยิ่งถูกลง จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครอยากซื้อของเลย เพราะคิดว่าพรุ่งนี้ต้องถูกกว่าแน่ ผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่อยากอบขนมปังแล้ว เพราะต่อให้ทำยังไง วันพรุ่งนี้มันก็จะราคาตกลงอยู่ดี ลุงบีก็จะไม่เลี้ยงวัวอีกต่อไป เพราะมันจะไม่มีวันราคาขึ้น สุดท้ายแล้วเศรษฐกิจทั้งหมู่บ้านก็จะหยุดชะงักไม่ขยับไปไหน นี่เรียกว่าวงจรเงินฝืดที่เป็นอันตราย และนี่คือความลับข้อที่ 4 ของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อที่เหมาะสมประมาณ 2-3% ช่วยหล่อลื่นระบบเศรษฐกิจกระตุ้นการบริโภคและการลงทุน เงินเฟ้อศูนย์คือภาวะชะงักงัน เงินเฟ้อติดลบคือหายนะ ชาวบ้านถามต่อว่า แล้วถ้าเป็นเงินเฟ้อขั้นรุนแรงล่ะ แม่ค้าที่ขายเกลือก็เล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งว่า ในปีคศ 1923 เครื่องพิมพ์ธนบัตรของเยอรมนีทำงานแบบเต็มกำลังทั้งวันทั้งคืน ตอนเช้าขนมปังหนึ่งก้อนราคา 100 มาร์กแต่พอบ่ายก็ขึ้นเป็น 1,000 มาร์กแล้ว จนคนงานต้องให้ภรรยามายืนรอที่หน้าประตูโรงงาน ทันทีที่เขาได้รับเงินเดือน แล้วก็รีบวิ่งไปซื้ออย่างอื่นทันที เพราะแค่1ชั่วโมงผ่านไป เงินก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่า ในช่วงที่เงินเฟ้อพุ่งถึงจุดสูงสุด ผู้คนถึงขั้นเผาเงินกระดาษเพื่อให้ความอบอุ่น เพราะเงินกระดาษถูกกว่าไม้ฟืน นี่แหละคือภาวะเงินเฟ้อรุนแรงขั้นสุด แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าระดับเงินเฟ้ออยู่ที่จุดไหน หมอเถื่อนคนหนึ่งในหมู่บ้านได้ใช้ตำรับพื้นบ้าน โดยพิจารณา3ปัจจัยคือ ค่าตัดผม ค่าเช่าบ้าน และราคาเนื้อหมู ถ้าค่าบริการเพิ่มขึ้น 10%ราคาขายก็จะเพิ่มขึ้น 15%ทำให้กำไรสูงขึ้น มีเพียงชนชั้นแรงงานเท่านั้นที่ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะค่าแรงไม่มีวันไล่ตามเงินเฟ้อทัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าเงินสำหรับใช้จ่ายมันน้อยลงเรื่อยๆ ความลับสุดท้ายก็คือ นี่คือกติกาของเกม ในโลกที่โหดร้ายใบนี้ คุณหาเงินทุกวัน แต่คุณเข้าใจจริงๆไหมว่าเงินมันทำงานและหมุนเวียนอย่างไร ถ้ายังไม่เข้าใจก็ถึงเวลาแล้ว จงอ่านหนังสือเล่มนี้เงินสร้างเงิน ต่อให้ต้องนอนดึก คุณก็ควรอ่านให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่หนังสือทฤษฎี แต่มันคือแผนที่ที่จะพาคุณจากมือเปล่า ไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ในหนังสือทุกวิธีการหาเงินถูกเปิดเผยไว้อย่างชัดเจน ทีละขั้นตอน เข้าใจง่ายทำตามง่าย เพื่อให้คุณหาเงินก้อนแรกได้ แล้วคุณจะเห็นว่าการหาเงินไม่ได้ยากอย่างที่คิด แม้กระทั่งง่ายเหมือนการหายใจเมื่อคุณมีเครื่องมือที่ถูกต้อง คุณจะได้เรียนรู้วิธีหาเงินนับร้อยวิธี และคุณจะขนลุกเมื่อได้ตระหนักว่าตลอดชีวิตคุณได้พลาดโอกาสรวยไปมากแค่ไหน เพียงแค่คุณทำตามขั้นตอนในหนังสือ คุณจะเห็นว่าเงินเริ่มไหลเข้ามา ไม่ว่าคุณจะอายุ 20 30 40 หรือ 50 ปี ถ้าคุณยังมีความปรารถนาที่จะร่ำรวย ขอให้คุณซื้อหนังสือเล่มนี้และอ่านอย่างตั้งใจ คุณอยากรวยขึ้นไหม เรื่องนี้คุณต้องตัดสินใจเอง ส่วนฉันแน่นอนว่าต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน และต้องกลายเป็นคนที่ร่ำรวยมากกว่าเดิม
เล่มนี้เงินสร้างเงินให้จบ หนังสือเล่มนี้รวมแทบจะทุกวิธีหาเงินที่คุณนึกออก และจะจับมือคุณพาคุณไปทีละขั้น จนคุณหาเงินได้ 5 ล้านบาทแรกในชีวิต คุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วการหาเงินง่ายพอๆกับการหายใจ มันจะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ไวหาเงินก้อนแรกของชีวิต และก้าวสู่อิสรภาพทางการเงิน หลังจากอ่านจบ คุณจะรู้วิธีหาเงินเป็นร้อยแบบ แล้วคุณจะเหงื่อตกเมื่อรู้ตัวว่า คุณเคยพลาดโอกาสรวยมากมายในชีวิตนี้ไปขนาดไหน ถ้าคุณอยากคว้าโอกาสเปลี่ยนชะตาชีวิต นี่คือหนังสือที่คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาด นี่คือหนังสือหาเงินสร้างตัวที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา หลังจากอ่านจบ คุณจะเข้าใจว่าการหาเงินการเป็นเศรษฐีมันลอกได้ และมีขั้นตอนที่ชัดเจน มันจะช่วยให้คุณยกระดับวิธีคิดเรื่องเงิน ขยายวิสัยทัศน์ และทำให้กระเป๋าตังค์ของคุณหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แค่ทำตามทีละขั้นในหนังสือ คุณจะหาเงินได้ง่ายกว่าที่เคยคิดไว้มาก ไม่ว่าคุณจะอายุ 20 30 40 หรือ 50 ถ้าอยากหาเงิน ซื้อหนังสือเล่มนี้ทันที แล้วตั้งใจอ่านให้จบ เพราะวิธีหาเงินในเล่มนี้สามารถเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนรวยคนต่อไปได้จริง ๆ